สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับผม วันนี้ลุยดะก็มาเก็บกู้ใอ้โง่ครับ หลังจากไม่ได้เก็บมา 3 วันแล้วครับผม ว่าจะมีผลงานหรือไม่ครับผม ติดตามกันเลยครับ
បងសុំប្រាប់នាងស្រីរឿងគីអញយាយគ្រប់គ្នា ថាបងមិនជាមានតែគីជីគីល្បី ថាមិនអើយធ្វើការផឹកតែស្រាថែមទឹក អុយស្រីនាងនឹងរាប់ផឹកថែមទឹកបានស្រី រឿងការបងនេះក៏ធ្វើ កុំជឿពីគីអញយាយ ថ្ងៃនេះបងសុំនាងស្រីក៏បានមួយថ្ងៃនាងស្រីកុំគី ថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រួលស្វឹងផដួលអុយឆាប់ចិត្តមួយ មួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយ មួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយ ថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រួលស្វឹងផដួលអុយឆាប់ចិត្តមួយ មួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយ មួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយ ថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រួលស្វឹងផដួលអុយឆាប់ចិត្តមួយ
นี่ครับ สภาพอากาศครึ้มๆ ครับผม ครึ้มๆ เมฆหนาครับผม ครึ้มๆ เหมือนจะฝนจะตกครับ เหมือนฝนจะตก น้ำก็แห้งไปเรื่อยๆ ครับผม น้ำแห้งไปเรื่อยๆ ยอดผักบุ้งก็งามๆ ครับ แต่ยอดสวยๆ ครับ บุ้ง ยอดงามๆ ครับผม สวยงามครับ ผมเก็บไปแล้วรอบหนึ่งครับผม น้ำก็แห้งครับ แห้งเยอะเลย เหลือหน่อยเดียวน้ำ จะมีผลงานหรือไม่ จะมีดาราเข้ากล้องหรือเปล่า โอ้ ปลาขึ้นครับ ไม่ได้เก็บมา 3 วัน น้องดูผักบุ้ง ยอดครับ ยอด สวยครับ จะมีดาราเข้ากล้องหรือเปล่าวันนี้ โอ้ นั่นครับ มีครับ ดารา ดารา นู่นครับ ดารา ตัวเล็กครับ จะมีตัวใหญ่หรือเปล่า โผล่หัวมาแล้ว นี่ครับ งูกินปลาครับ โผล่หัวมาเลยครับ ออกไม่ได้ครับ ออกไม่ได้ เดี๋ยวเก็บกู้ก่อนครับ ค่อยปล่อยครับผม จะมีผลงานหรือไม่ ติดตามครับ โอ้ ผักบุ้งครับ พี่น้องดูยอดผักบุ้งครับ ผักบุ้งขาวครับ น่ากินมากครับผม เดี๋ยวต้องเก็บไปทำเมนูสักเมนูแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวติดตั้งอุปกรณ์แป๊บครับผม ตามกันลุยกันเลยครับ ว่าจะมีผลงานหรือไม่ นี่ยุงก็เยอะครับ ยุงหลายหลาย น้ำแห้งเยอะ น้ำแห้งเลนก็ลึก เอ้ย มีผลงานไหม ดาราหน้ากล้องก็มีอยู่ตัวเดียวครับผม ตัวที่ถ่าย เก๊ะ เห็นว่าเงียบเงียบนึกว่าจะไม่มีครับ ได้ช่อน อุ้ย เอ้ยโดด ช่อนโดดหนีครับ <laughs> ช่อนครับไอ้ยะ ไปช่อน สายสวยครับสายสวย โดดตี ใส่เล็กอันหนึ่ง อีกตัวครับ ช่อนครับ ปลาสลิดครับผม ปลาสลิด ปลาสลิดติดใอ้โง่ครับ ตัวที่5ครับผม 7ครับผม ต่อกันเลยครับ ดูอีก3ผืนครับผม3ผืน4ผืนครับ4ผืน ว่าจะมีผลงานไหม เมื่อกี้น้ำนิ่งๆครับน้ำนิ่งๆไม่ขยับไม่เคลื่อน นึกว่าจะไม่มีปลา ไหนได้ก็ยังมีผลงานให้ชมครับ โชคดีหน่อย ดาราใหญ่ไม่มา เนาะดาราใหญ่ไม่มา ส่งแต่ตัวแทนเล็กๆมาไม่เป็นไรครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบในการดูดาราเนาะ วันนี้ไม่มีครับผม ผมก็ไม่อยากให้มีเหมือนกัน <laughs> เกียรติทำการปล่อยครับ ต้องใช้เวลาเยอะ ชมบรรยากาศไป ในตัวครับผม รอบๆ ฝนฟ้าก็ น่าจะตกนะครับวันนี้ บางพื้นที่ก็ตกหนักเนาะ มาดูสองผืนนี้ครับ จะมีผลงานหรือไม่ ลุยกันเลยครับผม มีลูกเต๋าครับ ปล่อยครับผม ผืนนี้ปลาใหญ่ไม่ติดครับ ปลาจะดี คืนนี้มีแต่กระดีครับผม นี่มีแต่กระดี อันนี้กระดีผม ไม่กู้ครับ คืนนี้ติดแต่กระดีครับผม เลยไม่ได้กู้ครับผม ดูอันนี้ต่อเลยครับผม จะมีผลงานมา อันนี้พอได้ครับผม เนาะ ติดไม่เยอะครับ ปลากระดีเยอะครับ สลิดหนึ่งตัว เดี๋ยวกระดีผมไม่เก็บครับ ปลาช่อนป๊อกหนึ่งตัว ลูกมัน พี่เตาครับพี่เตา ปล่อยครับปล่อย ปลาสลิดหนึ่งตัว ทางนั้นจะเป็นปลากระดีครับ เดี๋ยวดักต่อเลยครับผม ติดอยู่พื้นเดียวครับผม ได้พอ ทำกับข้าวครับ ก็ขอบคุณมากครับผม ทุกกำลังใจเนาะที่ เข้ามารับชมครับ ช่อง Luy Da เนาะวันนี้ก็มากู้ใอ้โง่เหมือนเดิมครับ ได้ทำอะไรเนาะภารกิจพิเศษยังไม่มีครับผม ก็ได้พอต้มพอกินครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะ กับสภาพหมายที่ว่าเปลี่ยนแปลงไปครับผม จากวันนั้นที่เขามา กักด่างหวานแหครับผม ปลาก็ไม่ค่อยติด ก็ไม่เป็นไรครับการทำหากินก็จะมีได้กับ ไม่ได้ครับผม มันเป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะ เหี้ย ครับ <laughs> เมื่อกี้ <laughs> โดนเจ้าถิ่นครับ โดนเจ้าถิ่น พี่น้อง นี่ครับ เจ้าถิ่นครับ ตัวยังใหญ่เลยครับ มาเกาะครับ มาเกาะ <laughs> มาเกาะครับผม โดดเย้งๆ เลยครับ เมื่อกี้ <laughs> ว่าอะไรมันลื่นๆ นี่ครับพี่น้อง สำหรับคนที่กลัวครับ ก็พอแค่นี้เนาะ <laughs> กับเจ้าถิ่น ก็ไม่เป็นไรครับผม มันเป็นไปได้เนาะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณมากครับผม ก็เมื่อกี้มีอุบัติเหตุหน่อยเนาะ มีอุบัติเหตุหน่อย แต่ไม่มีเลือดตกครับผม ไม่เป็นไร ก็ทำการดึงออกได้แล้ว <laughs> ธรรมดาครับ การลงน้ำก็ต้องมีบ้างเนาะ มีบ้าง ก็ขอบคุณมากครับผม สำหรับการติดตามและรับชมเนาะ วันนี้ Luy Da ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ ที่สละเวลาเข้ามาดูเนาะ สำหรับมิตรใหม่ครับ มิตรใหม่ที่เข้ามาแล้ว ถ้าออกไปหาไม่เจอก็พิมพ์ว่า Luy Da ครับ มีคนเดียวในประเทศครับ หน้าตาแบบนี้ครับผม ก็ไม่ต้องคอมเมนต์ว่า +1 +2 นะครับ มันไม่ดีงามเนาะ มันจะเป็นสแปมได้ ผมก็ไม่อาจจะย้อนกลับไปได้เนาะ เพราะว่าอาจจะหลุดทั้งคู่เนาะ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งครับผม สำหรับทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับผมที่เข้ามาชมคลิปของ Luy Da ครับ ก็ต้องกราบขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัย ณ ที่นี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ